เฮ้ยทุกคน ใครที่เดินทางด้วยรถทัวร์บ่อยๆ ฟังทางนี้เลยครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวของใหม่แกะกล่อง นี่คือรถโดยสารโฉมใหม่จากบขสในแคมเปญ Change for the Better เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า บอกเลยว่าเขาเปลี่ยนใหม่หมดจดจริง ๆ ดูนี่ก่อนเลย ไม่ใช่แค่รถนะที่ใหม่ แต่ภาพลักษณ์ก็ใหม่ด้วย พี่ๆพนักงานต้อนรับมาในชุดโทนสีชมพูสดใสมาก ให้ feel แบบอบอุ่น เป็นมิตร ดูทันสมัยสุดๆ ไปเลยครับ นี่แหละการยกระดับบริการของจริง เอาล่ะ ได้เวลาเข้าไปดูข้างในกันแล้ว ตามมาเลย อือหือ กลิ่นใหม่มาก เบาะกว้าง นั่งสบายสุดๆ ครับ เขามีให้เลือก สาม แบบนะ ทั้งแบบ วี ไอ พี ยี่สิบสี่ ที่นั่ง ที่เหยียดขาได้เต็มที่ แบบพิเศษ สามสิบสอง ที่นั่ง และแบบชั้น หนึ่ง สามสิบหก ที่นั่ง เลือกได้ตามงบ ตามความสบายเลย และนี่สิ่งที่สายโซเชียลอย่างเราๆถูกใจที่สุด ช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกที่นั่ง และมี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ด้วย หมดปัญหาแบตหมด เน็ตหลุดระหว่างทางแน่นอน แถมด้านความปลอดภัยก็จัดเต็ม ทั้ง จี พี เอส และกล้อง ซี ซี ที วี ครับ และที่สำคัญ คันนี้ใช้เครื่องยนต์มาตรฐาน Euro ห้า นะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เดินทางแบบสบายใจ สบายปอด แล้วเราจะได้นั่งเมื่อไหร่ บอกเลยว่าไม่ต้องรอนาน เขาจะเริ่มทยอยใช้บริการล็อตแรก เก้าสิบหก คัน ภายในเดือนสิงหาคมนี้เลย แล้วจะส่งมอบเพิ่มเรื่อยๆ จนครบ สามร้อยสิบเอ็ด คันภายในสิ้นปีนี้ วิ่งทุกเส้นทางทั่วประเทศแน่นอน ใครอยากลองนั่งรถใหม่ๆ แบบนี้ ก็เตรียมจองตั๋วกันได้ที่เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือช่องทางต่างๆ ของบขสนะครับ การเดินทางครั้งต่อไปของคุณจะเปลี่ยนไป สะดวก สบาย ปลอดภัย และทันสมัยกว่าเดิมแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ อยากลองนั่งรถใหม่บขสไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อย วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย